สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งกังหันลม สวยงาม พระรามแปด ก็ตามมาดูที่คลิปต่อไปครับ สวยงามขนาดไหน ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือทุ่งกังหันลมนะครับ ก็เป็นจุดชมวิว จุดหนึ่งที่คนมาพักรถเยอะมากก็ ค่าจอดรถก็ยี่สิบบาท แล้วก็ค่าห้องน้ำห้าบาท ผมเข้าใจว่า น่าจะเป็นจุด อันนี้ค่าเข้าท่านละสิบบาท สำหรับตรงนี้เข้าไปถ่ายรูป ห้องน้ำสะอาด เดี๋ยวผมจะไปดูวิวพอยต์ บอกว่าสวย จะสวยขนาดไหน นี่ก็เป็นตลาด เดี๋ยวได้เดินแล้วผม จะพาดูตลาดเขาก่อนครับว่า ค่อยจะพา ขึ้นไปชมวิวเพราะว่าจุด ตรงกังหันลมนี้ของเขาค้อ เขาน่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งของเขาค้อไปแล้ว ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศ มีข้าวจี่ด้วย อาหารเรา จะเดินลอดดูตลาดด้วยเลย ตรงไหนคือจุดชมวิวของมันเนี่ย ก็เหมือนตลาดนัดขายสินค้าถ้าดูแค่จุดนี้ ใช่หรือคือจุดชมวิว จุดคัดกรอง อ๋อ โอ้ลมเย็นแล้ว อันนี้คือทางเข้าที่ไหนของเขา ฮับ ฮับ จุดคัดกรอง ก็มีแต่ร้านขายของที่ระลึก คนมาเยอะ ร้านก็เกิดขึ้นเยอะ ดอกบัวก็มาดอกนี้ สำหรับจุดนี้ค่าเข้าก็ ท่านละสิบบาทครับ นี่ครับ ตรงไหนคือจุดชมวิวก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ หรือทั้งโซนนี้ ไปไหนก็ได้ไหม ก็ ก็เห็น ที่เห็นไกลๆตรงนู้นคือพระธาตุผาซ่อนแก้วใช่ไหมนะ โอ้โห มองเห็นจากนี่เลยเหรอ
เช้าเลยเดี๋ยวก่อนตา มันอันตรายเดี๋ยวไปเดินชมกันก่อน
อันนี้ก็คือของเล่นฟอร์มูล่ามง เช่าห้าสิบบาทค่ามัดจำห้าสิบบาท นั่งนั่งเล่นแป๊บเดียวเขาไม่ว่าหรอกมั้ง
ต้นเลยนะต้อม
แล้วเวลาจะเบรกทำไงอ่ะ มีเบรกไหม ในเบรกมัน นี่เบรกแล้วเหรอ
โอ้ย
ฮะ <laughs> ไหนเบรกไหนเบรก เออเออ อุ้ย <laughs> แล้วก็ ดึงขึ้นมาแล้วก็มาปล่อยลงจากนี่ไปเหมือนเดิม
แต่บังคับไม่ได้หรอกพี่เขาโตๆเขาก็บังคับได้ ไปดูดิ
ให้เขาไปก่อน
ดูพ่อเขาดิ ดูดูเขามาดู ดูพ่อเขา
อ๋อ อันนี้เป็นทุ่งดอกไม้ก็ ค่าเข้าสิบบาทสำหรับคนที่จะเข้ามาในไร่หรือทุ่งดอกไม้แห่งนี้ก็ ผมว่าเขาคมนะเก็บสิบบาทคนก็เข้ามาเยอะเหมือนกัน คือ จุดนี้เหมือนกับคนมาซื้อของเป็นตลาดแมวมงสามชนเผ่าที่เขาโปรโมทการท่องเที่ยวไว้แล้วก็ อย่างเงี้ย ผม ไม่อยากไปเทียบกับดอยปุยดอยปุยมัน มันอยู่ไกลกรุงเทพครับ ก็เข้ามาก็อาจจะเที่ยวทั้งสวนดอกไม้ได้หมด ก็จะให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอยาวๆหน่อยเพราะว่า สวยครับสวย จะให้เพื่อนๆที่ไม่ได้มา ชมให้ได้ดูบ้าง
รู้แล้ว เอาเออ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 เอาเอาเร็ว หนึ่งสองสาม เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาใครจะยืน
อ๋อ <laughs> เป็นทุ่งดอกไม้ทำไว้คนเดิน มองเห็นไกลลีบคือพระธาตุผาช่อนแก้วครับ ก็เขาค้อทุกจุดก็วิวสวยงามมาก ก็ไม่อยาก บอกว่าตรงไหนสวยกว่าตรงไหน ทุ่งกังหันลมนี้น่าจะเป็น ที่สุดเหมือนกับว่า คนก็มาเยอะมาก
มันไม่โอเค
อืม อ๋อเขาเขาให้คนเดินเป็นบางล็อกนี่เนาะ โอเค ผมจะเดินลงไปดูล็อกข้างล่าง เอ๊ะ <laughs> เข้าไม่ได้พี่ <laughs> เขาให้เข้าเป็นบางล็อก <laughs> อ๋อ บางล็อกเขาก็ไม่ให้เข้า อันนั้นข้างล่างคือดอกบัวตอง ก็เป็นการปลูกดอกไม้รับนักท่องเที่ยว เข้ามา <laughs> โทษครับ ดูเด็กโลสิงช้า ผมถึง ถึงว่าคนแห่มาเขาค้อเยอะมาก เพราะ ทั้งอากาศทั้งความสวยครับ
เด็กก็อยากเล่น
<laughs>
เดี๋ยวไปดอกไปดอก เอากันเดี๋ยวมาต้องชน
<laughs> เราเราเห็นช้า เขาห้ามเดินลงตรงนี้ เขาเดินลงตรงไหนอ่ะ อ๋อเดินจากร้านมา ก็เหมือน เฉพาะลูกค้าในร้านหรือเปล่า ครับมีชุดเช่า กาแฟที่นี่หกสิบบาท ไม่มีปั่น ผมไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า ก็น่าจะได้อยู่นะ เพราะเป็นมือที่ท่องเที่ยวแหละ
เนี่ย ได้ยัง แจมโยกเลย โอ้ยแจมไงหลังนี่ลูก ได้ยัง
<laughs>
ดูดิ อ้าวให้พี่เขาถ่ายภาพให้สักภาพดิ
เอาไหม เอาภาพรวมไหม อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ ของเขาค้อ ก็คือทุ่งกังหันลม ก็เข้าใจทำก็เหมือนดอยปุย ดอยปุยเขาก็ทำประเภทนี้ ให้คนเข้ามา ทางโน้นกับทางนี้มันน่าจะคนละเจ้ากัน ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้คนละเจ้ากันนะครับ อันโน้นไปเข้าทางไหนทางข้างบนเหรอ ก็สิบบาทเหมือนกันใช่ไหมครับ อ๋อเหรอ เดี๋ยวจะอ้อมขึ้นไปเข้า ดูวิวท่านโน้น อันนี้สวยงามมาก เขาห้ามนั่งก็ถูกแล้ว ถ้านั่งก็คงพังไป ห้ามขยม ห้ามขึ้น นี่ร้านกาแฟ ร้านชาไข่มุก ข้างบนเขามีขับรถขึ้นไปเที่ยวได้อีก ผมก็จะขับรถไปเรื่อยๆ หลังจากออกออกจากจุดนี้ไปแล้ว